สวัสดีค่ะ อุรักสวยนะคะ100 ล้านรีวิวกับลาชูเล่วันนี้นะคะ อุก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่นะคะใช้ผลิตภัณฑ์ลาชูเล่นะคะ แทบทุกตัวเลยแล้วก็ประทับใจมากๆนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะออกมารีวิวค่ะ ตัวที่อุเลือกมารีวิวนะคะ อุก็จะเลือกตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสบู่นะคะ TP4G นะคะ เป็นสบู่ที่สุดยอดมากๆเลย แล้วก็เลยอยากจะออกมานะคะ รีวิวให้ฟังนะคะ ตัวนี้ ไม่ใช่แค่สบู่ธรรมดานะคะ ตัวนี้นะคะ นอกจากเขาจะมาทำความสะอาดผิวหน้าแล้ว เขายังเป็นสบู่ที่จะมาช่วยชะลอ ผิวนะคะ ชะลอวัยให้กับเราด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะ สบู่ตัวนี้นะคะ ด้วยสารสกัดที่มากกว่า 10 ชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแร่จากธรรมชาตินะคะ ที่นะคะทำให้ผิวของเรานะคะ นุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นแล้วนะคะ ก็ยังมี GP4G ค่ะ ที่จะมาช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวเก่านะคะ แล้วก็สร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกิก้าไว้ดอกไม้ ทั้ง 7 สายพันธุ์ค่ะ ตัวนี้เขาก็จะมาช่วยนะคะ ยับยั้งการผลิตนะคะ โรงงานเม็ดสีผิวนะคะ ตัวนี้นะคะจึงทำให้ผิวของเรานะคะ กระจ่างใสฝ้ากระนะคะริ้วรอยดูจางลงเลยนะคะ ตัวนี้และนะคะตัวที่สุดยอดมากๆก็คือน้ำมันนะคะจากแมคคาเดเมียนะคะ ที่จะมาช่วยนะคะปรับความสมดุลให้กับผิวของเรานะคะ ไม่ให้มันจนเกินไปแล้วก็ไม่ให้แห้งจนเกินไปนะคะ จึงเป็นสบู่นะคะที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ แล้วก็สุดยอดมากๆ แล้วก็ขายดีมากๆในตอนนี้นะคะ จึงอยากจะออกมาแชร์แล้วก็รีวิวให้กับคนที่นะคะกำลังมองหาผลิตภัณฑ์นะคะ ที่จะมาใช้นะคะ ตัวนี้อูอยากแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างสะอาดหมดจดเลยนะคะยังนะคะชำระ ร่างกายนะคะ ผิวกายของเรานะคะ ได้สุดยอดมากๆ เพราะว่าตัวนี้ มีสารสกัดที่นะคะฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะสำหรับคนที่แพ้เหงื่อนะคะ ตัวเองนะคะ เป็นภูมิแพ้หรือว่าผดผื่นนะคะ สบู่ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ลองใช้ดูนะคะ และคุณจะประทับใจนะคะ แล้วก็คุณจะหลงรักเขาอย่างที่อูรักนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ